เอาละค่ะ มาดูข่าวของเรากันดีกว่านะคะ ข่าวนี้เอาใจคนที่ชอบกล้ามนะคะ เพราะว่าจะพาไปดูหนุ่มอ๋องสิทธานนั่นเองนะคะ จากละครเรื่องนับแปดนะคะ เรื่องนี้บอกเลยเข้มข้นมากและเรตติ้งพุ่งค่ะ ในเรื่องนะแม้ว่าจะรับบทร้ายแต่หลายคนก็กรี๊ดกร๊าดซะเหลือเกินนะคะ ที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมที่มาที่ไปของซิกแพคของเขา เขาต้องดูแลร่างกายอย่างดีนะคะ แต่ว่ามันมีจะมีอยู่คนหนึ่งนางเอกในเรื่องน้องน้ำตาลค่ะ มายั่วทุกวันยั่วแบบว่าเอาของกินอร่อยมาให้ดูตลอดแต่ท้ายที่สุดตัวเองไม่ได้กินเนี่ย ความรู้สึกมันเป็นยังไง แล้ว feedback ละครมันพังขนาดไหน ไปฟังสัมภาษณ์จากหนุ่มอ๋องกันเลยค่ะ
กะเพราหมูกรอบครับ
อืม เบสิกสุดๆเบสิกมากๆอืม
ใช่ไหม basic มากๆเลย ใช่แต่กินบ่อยก็ไม่ได้นะยิ่งช่วงถ่ายนี้ไม่ได้กินเลยพี่
หรอ
<laughs> ใช่เพราะต้องลดหุ่นไงมันต้องหุ่น
อืม
lean แล้วหมูกรอบโอ้โหพี่น้ำตาลชอบมายั่วมาก <laughs> บอกเลยเอามายั่วเยอะมากๆแล้วบทคือต้องรักกันแต่ตอนนี้คือหมั่นไส้
อืม อืม หมั่นไส้
<laughs> ใช่ต้องเป็นกะเพราหมูหมูกรอบครับผมถึงจะอร่อย
กรอบอืม
หมูกรอบเท่านั้น
เท่านั้น
ไข่แดงเยิ้มๆนะพี่เนาะแล้วแบบหมูกรอบที่แท้ทรูอะที่มีชั้นสาม
เออ
อ่าต้องถูกต้องอย่างนั้น
ชั้นอ่ะ ใช่ต้องมีชั้นบนกรอบๆไม่ใช่มันต้องข้างบนกรอบตรงกลางเป็นไขมัน
บางคนก็แบบอยากได้เนื้อเยอะๆไม่เอา อ่า อ่า
ข้างล่างเป็นเนื้อนั่นแหละหมูกรอบที่แท้ทรู
พูดแล้วก็รู้สึกว่าแบบ
ตอนนั้นก็มีเอาจริงตอนกินก็มีความสุขนะ
อ่า
ด้วยความที่พอถึงจุดหนึ่งที่เรากินแบบนั้นน่ะ
อ่า
เราจะรู้สึกถึงรสชาติของธรรมชาติ
โอ้โหเข้าถึงธรรมชาติไร้การปรุงแต่ง
เอาจริงมันเป็น <laughs> มันเป็นอย่างนั้นจริง ไร้การปรุงแต่งทุกอย่างมันแบบจะต้มหมดอาจจะเป็นอกไก่อย่างเงี้ยเราจะได้สัมผัสถึงความเป็นไก่อ่ะ
อ่า อืม อืม
เราได้รู้ว่าแบบกระตากกระตากเป็นยังไงอ่ะ
<laughs> ไก่นี่คือไก่ไก่เพียวๆนะ
กลิ่นมันไก่จริงๆอ่ะมันคือไก่ไก่เรียวๆเลยอ่ะแล้วก็เราได้สัมผัสของรสชาติที่แท้จริงของผักแต่ละชนิด
เออ อืม
เช่นผักกาดหวานไหม
อ่า
อะไรเงี้ยผักขมเนี่ยมันขมจริงไหม
อ่าอ่า
ซึ่งพอกินไปเรื่อยเนี่ยมันไม่มีอะไรขมเลยพี่มันจะมีความบางอันฝาดบางอัน
เออ อ่า
หวานบางอันเปรี้ยวอะไรเงี้ยมันแยกรส้ได้เพราะลิ้นมันหาอื่นไม่ได้แล้ว
อ๋อแยกแยกรถได โอ้ <laughs>
<laughs> ใช่ก็ต้องทำใจไปเรื่อยๆแต่ว่าโอเคก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีครับผมมีเป็นบางมื้อครับผมวันนี้ก็ด้วยความที่โอเคคุมเป็นช่วง
อ่า อืม บางมื้อ
maintain ไงฮะก็ยังมีกินกินแบบนั้นบ้างมื้อสองมื้อต่อวัน
อืม อืม อืม
หรือบางวันก็ไม่กินเลยก็มี
อืม
ใช่ครับผม
ไม่กินอะไรเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่กินแต่หมูกรอบทั้งนั้นเลย <laughs> เหมือนลงแดงอะฮะพอถ่ายเสร็จมันก็จะแบบโอเคปล่อยเนื้อปล่อยตัวทุกคน
อ๋อ อืม อ่า
ใช่แล้วที่ผมสั่งบ่อยก็คือพวกหมูกรอบคั่วพริกเกลือ
โอ้
อื้อหือเครื่องแน่นๆ
อืม
ไม่มีผักเลยนะหมูกรอบล้วนๆเนาะ
อืม เออ
แล้วก็มีกระเทียมมีพริกมีคั่วหอมๆอื้อหือมีอะไรมีสั่งตรงแถวนี้ไหม
อ่า
<laughs> จริงๆคืออันนั้นคือชอบมากแล้วแบบข้าวสวยร้อนๆอะไรเงี้ย
<laughs> เนอะเออเออ อืม อ่า
กินคุกๆอื้อหืออร่อยมาก
อืม
แต่เมนเมนูหาทานยาก
อืมเพราะว่าไปถึงแล้วมีหมูกรอบไหมครับหมด
ใช่ หมด
ใช่ไหมคำคำตอบแบบว่า
หมด ไม่เคยทัน
หลายๆตรงหน้าเลย
ใช่ไม่เคยทันจริงๆก็เปลี่ยนร้านสิครับ <laughs> เราก็ต้องดันด้นหาก่อนถ้ามันแบบไม่มีร้านไหนจริงๆอ่ะโอเคเราค่อยเปลี่ยนเมนู
หรอไม่กินเมนูอื่นด้วย อ่า อ่า อืม
ใช่ผมจะเป็นแนวนั้นซะ
อืม
ซะมากกว่าอืมเช่นสมมุติว่าไปร้านสองร้านและสามร้านแล้วก็ยังไม่เจอโอเคเราว่าเราพอแค่นี้ดีกว่า
อืม
เชื่อว่าเป็นหนึ่งผลงานที่หลายคนชื่นชอบนะคะ แล้วก็หนุ่มอ๋องเนี่ยก็แจ้งเกิดเรียบร้อยแล้วค่ะ